นารินมาแล้วนั่นสวัสดีเลยโอ้ยจะเป็นผู้หูผู้ดีเนาะ ต้มน้ำเดือดเดือดเตรียม เส้นขนมจีนลงไปต้มวันนี้จะตำแตง กุ้งสะดุ้งให้ณลินกินนะคะ กับแม่บ้านค่ะบ่ได้กินตำตำแซ่บๆมาหลาย นานพอสมควรแล้วค่ะ วันนี้ก็คิดเมนูตำตำมาค่ะ เพราะวันหยุดณลินจะได้ ซอยกันแซ่บๆเนาะเดี๋ยวต้มให้สุกแล้วก็ตำแตงกุ้งสะดุ้งกันเลยจ้า ซับแตงต้มขนมจีน วันนี้อยากกินตำแซ่บๆยังท่านได้มีมะละกอนะคะเพื่อนๆยังท่านได้ไป Asian Market เดี๋ยววันนี้จะชวนกันไปซื้อมะละกอกันนะ ไม่ได้กินตำส้มตำนานเลยกินแต่ตำแตงอร่อย เพราะว่าแตงหาซื้อง่ายหาซื้อได้ ไม่ต้องไป Asian Market ก็มีขายละแตงเลยค่ะ วิธีสับแตงก็สับประมาณนี้แหละค่ะ จะได้ยิบง่ายๆยุบง่ายๆเอาตอนยาวๆขดลวดอย่างเงี้ยค่ะขดลวดทั้งเสียเลย เนี่ย เดี๋ยวสับเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆที่รักลินมาแล้วนั่นสวัสดีเลยโอ้ยจะเป็นผู้หูผู้ดีเนาะกินมาไม่เลิกกันลูก ตำแตงแซ่บๆเนาะมันนี้เนาะ อือหือย่า นารินก็ได้ นารินก็ได้สองแม่ลูก พร้อมตำค่ะเพื่อนๆค่ะมะละกอกุ้งเด้งขนมเส้นขนมจีนเครื่อง พร้อมตำพร้อมตำโอ้ยแซ่บอีกแล้วสองแม่ลูกเศรษฐีบ่มีมะละกอตำตำแตงเอาค่ะวันนี้ นะดังมือลงมือลงมือตำกันเลยจ้า มาจ้าตำตำ พริก2 เม็ดคือเก่าละค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป พริก2 เม็ด โอ้ย ใส่มะนาวครึ่งซีกเนาะ นี่บีบลงไปน้ำมะนาว แม่บ้านบ่ใส่ชูรสนะคะแม่บ้านใส่น้ำตาลปี๊บแทนเอาจ้ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยค่ะแม่บ้านใส่ตัวนี้ตลอดเวลาตำส้มตำเนาะค่ะเนาะแม่บ้านจะไม่ใส่น้ำตาลเวลาใส่น้ำตาลแล้วมันบ่ค่อยใส่ซิวรสผงชูรสบ่แม่นซิวรสผงชูรส แล้วก็น้ำปลา อุ้ย น้ำปลาน้อยนึง ใส่หลายเดี๋ยวเค็ม น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า กะเอาด้วยสายตาใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยตรงน้ำปลาร้านี่แหละใส่หมดขวดเลยจะหมดพอดีเลยค่ะ หมดพอดี ใส่ มะแตงลงไปเนาะค่ะเนาะมะแตง โอ้ยหอม สีสันดู หอม กุ้งลงไป หน้าตา เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ มา ตำแตงกุ้งเด้ง ขวดครก นี่เรียบร้อย มาขวดลงจานเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อย เด้อดูกุ้งค่ะดูกุ้ง สองแม่ลูกจะมานั่งถ้วยแบบนี้นานเลยเนาะเดี๋ยวแม่เอาจานมาให้ก่อน ดู เห็นไหม น้ำปลาแดกนี่ของแซ่บเลยโอ้ยล้างมือเอาผมณลินขึ้นก่อน สระผมเมื่อเช้านี่ณลินสระผมเมื่อเช้านี่ มาค่ะนั่งกินอาหารเที่ยงด้วยกันค่ะล้างมือก่อนค่ะ เรียบร้อยมา เรียบร้อยมาสวยต่อ แซ่บเลยเนาะณลินเนาะ นานๆทีกินนี่ก็แซ่บดีเลยเพื่อนๆที่รักค่ะ กุ้งนี่ก็ถอดหางเรียบร้อยค่ะกินง่ายดี เดี๋ยว โอ้ยแซ่บใหญ่เลยวันนี้ ถูกใจเลย <laughs> คุณนะ คุณนะ ถูกใจฝรั่งหน่อยเลยวันนี้
Are we going to the beach today? Definitely. Is this the first time you've been to an Australian beach? Yeah, it is, but don't worry, because I knew I was going to go to the beach.
แซ่บปะ แซ่บอีหลี อืม อืม
Normal diners cooks food safely in an oven. Japanese steakhouses. How to keep all the cookies to yourself. No grill, no problem. Follow me for more recipes. Me trying to remember what the shit in Titanic was called.
เดี๋ยว ขอ
It was called broccoli. I'm not sure what's creeping me out more, the fact that this ice cream flavor exists, or the fact that somebody wanted it.
ตัว นั่ง กิน ส้มตำกับ น้องณลินก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ
Next flavor be chicken. After arguing with your wife, then she serves you breakfast. You aren't allowed to eat the cat food. Where is that written? In the name, cat food. Some couples, me, Brian, do not touch my food. I have 7 shrimp and 4,728 rice. People in Pittsburgh actually eat pizza, where the crust is cooked and toppings are put on cold. So to answer your question, yes.
ไป บายบายกันลูก ขอตัวนั่งกินส้มตำ กุ้งสะเด้งก่อนนะคะกุ้งสะเด้ง <laughs>